พี่มีแฟนยัง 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 โอ้โห คำถามมีเป็นร้อยมาถามว่ามีแฟนยังโคตรเจ็บช้ำเลย ในที่สุดวันนี้มันก็มาแล้วสินะสำหรับการตอบคำถาม Q&A วันนี้ผมจะมาตอบคำถามที่หลายๆคนสงสัยกันนะครับ ว่าทำไมผมชอบเล่นเวเลสทำไมผมถึงทำ YouTube ผมมีไอดอลเป็นใครอะไรยังไง วันนี้ผมจะมาตอบคำถามพวกนี้กันครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ช่วยฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ และเราจะไปถึง 20,000 sub ด้วยกันนะครับ โอเค ก็ก่อนจะไปตอบคำถาม Q&A นะครับ ก็เข้าสู่ช่วงโฆษณาก่อนเลยดีกว่า กำลังหาร้านเติมเกมถูกๆอยู่ใช่ไหมงั้นนี่เลยขอแนะนำร้าน Mello Topup ร้านเติมเกมที่ดีที่สุดในตอนนี้ ร้านนี้รับเติมเกม PUBG ROV และเกมอื่นๆ อีกมากมาย เติมถูก เติมไว ปลอดภัยแน่นอน ต้อง Mello Topup เท่านั้น ใครที่สนใจลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะครับ หรือใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลย หรือพิมพ์ @mellotopup อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับ ทำไมถึงชอบเล่นเวเลส นอกจากเวเลสแล้วชอบเล่นตัวอะไรอีก เวเลสเนี่ยที่ผมชอบเล่นเพราะว่ามันครบเครื่อง มีทั้ง CC มี stun มีความอึด มี damage มีดูดเลือด แล้วก็นอกจากเวเลสชอบเล่นตัวอะไรอีก ที่ผมชอบเล่นก็เป็นพวกสาย damage แรงๆ อย่างวูคองอันเลนลิกเตอร์ไอตัวที่ว่า damage แรงๆอะไรพวกนี้เคยดูอนิเมะหรือเปล่าครับ ถ้าเคยเรื่องอะไรครับ แล้วถ้าไม่เล่นเวเลสจะเล่นตัวอะไรคำถามที่2เนี่ยผมจะตัดออกไปนะ เพราะว่าผมตอบในคำถามแรกแล้ว โอเคอนิเมะที่ผมเคยดูนะครับ ก็จะเป็น Date A Live Sword Art Online ผมชอบดูเกี่ยวกับเป็นการผจญภัยแอคชั่นอะไรพวกนี้เกี่ยวกับการต่อสู้คือผมชอบดูหมดเลย พี่ทำงานอะไรแรงบันดาลใจอะไรในการทำ YouTube ก็ตอนนี้ผมทำงานเกี่ยวกับพวกงานสวนที่บ้านแล้วก็ทำงาน YouTube นะครับ ก็จะได้เป็นเงินเดือนๆไปนะครับ ส่วนแรงบันดาลใจก็จะเป็นกับกิจงานดอยเซอร์นะที่ทำให้ผมเนี่ยอยากทำคลิปลง YouTube นะครับ พี่มีเทคนิคการเก็บแต้มไหมครับ การเก็บแต้มก็เล่นบ่อยๆเลยนะครับ เราจะได้รู้ว่าวิธีการเล่นฮีโร่นั้นเนี่ยมันมีวิธีการเล่นยังไง รู้วิธีการเดินเกม รู้วิธีการเล่นอะไรประมาณนี้นะครับ พี่อยู่จังหวัดอะไร พี่เรียนจบยัง ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดตราดนะครับ แล้วก็เรียนจบยัง ก็ยังเรียนไม่จบนะครับ ผมจะต้องเรียนต่ออีก 2 ปี พี่เล่นตัวอะไรก่อนก่อนจะมาเล่นเวเลส ผมก็เล่นหลายตำแหน่งไหนก่อนจะมาเล่นเวเลส เล่น carry เล่น roam เล่น mage เล่น assassin คือเล่นหมดเลย snowball คืออะไร คือลูกบอลหิมะครับ ทำไมพี่โหดจังครับ แน่นอน เป็นเพื่อนกับพี่ยศมากี่ปีแล้ว เป็นมา 9 ปีแล้วครับ พี่มีแรงบันดาลใจอะไรในการทำ YouTube ครับ ก็ก่อนที่ผมจะมาทำ YouTube นะ ผมก็ทำ TikTok มาก่อนครับ แล้วทำ TikTok เนี่ยคลิปมันสั้นใช่ไหม ซึ่งการสอนเดินเกมอะไรพวกนี้ ซึ่งมันจะไม่ค่อยละเอียดมากสักเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำ YouTube เกี่ยวกับการสอนเดินเกม สอนเล่นฮีโร่ต่างๆ มันก็จะละเอียดกว่า เมื่อไหร่พี่จะเปิดหน้าครับ ขอ 20,000 sub ครับ เดี๋ยวผมเปิดหน้าให้ พี่มีแฟนหรือยังครับ ไม่มีครับ เพราะว่าผมจีบคนอื่นไม่เป็น พี่อยู่กิลด์นี้มานานหรือยังครับ ก็อยู่มานานแล้วครับ อยู่ตั้งแต่กิลด์เปิดแรกๆเลยครับ พี่อายุเท่าไหร่ ผมอายุ 18 ครับ What the fuck คำถามอะไรเนี่ย โอ้โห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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคำถามเนี่ยเต็มเลย โอเค ขอเริ่มผ่านแล้วกัน พี่ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรเหรอครับ ผมใช้โทรศัพท์ ROG 5 นะครับ มีไอดอลในการทำ YouTube และ TikTok คือใครYouTube เนี่ยก็จะเป็นกิจงานกับดอยเซอร์นะครับที่เป็นไอดอลในการทำ YouTube ของผมนะครับ ส่วน TikTok เนี่ยก็ผมไม่ได้มีไอดอลใครหรอก ผมก็ทำคลิปเรื่อยเปื่อยแหละ พี่เล่นฟอร์เรนเป็นไหม การเล่นให้ติดเมเนี่ยยากไหมฟอร์เรนเนี่ยผมไม่จับมานะ เพราะว่าตั้งแต่ปรับมาใหม่เนี่ยคือผมไม่ได้แตะมา3ซีซั่นแล้ว แล้วก็ถามว่าเล่นติดเม็ดเนี่ยติดยากไหมบอกเลยว่ายากมากๆนะครับ กว่าจะติดเม็ดส้มได้กว่าจะขึ้นอันดับหนึ่งได้เนี่ยก็ถือว่ายากมากๆกันเลยนะครับ จุดเริ่มต้นของการทำ YouTube คืออะไร และมีแนวโน้มที่จะทำคอนเทนต์ RoV ตลอดไปไหม หรือว่าจะสลับเปลี่ยนเกม ก็ RoV เนี่ยผมก็จะ อาจจะไม่ได้เล่นตลอดไปนะครับ ผมก็อาจจะสลับเกมไปเล่นเกมอื่นบ้างอะไรพวกนี้ แต่ก็ไม่ได้ที่จะทิ้งเกม RoV นะครับ ก็จะเล่นเกมอื่นๆบ้าง กระท่อมกับกัญชาควรปลูกอะไรดีกว่ากันครับ กัญชาครับ เวเลสเจอตัว CC เยอะเป็นตัว CC ป่วนออกทารอนดีไหม ออกมาทำไมทารอน เวเลสมันไม่ได้แรงที่ตีธรรมดาเลย เวเลสเนี่ยมาแรงที่ skill นะ skill กับ passive อะแนะนำว่าเป็นเจาะเกราะกับดาบแดงเนี่ยถ้าอยากมี damage ภายในตัวเนาะ ทำไมถึงชอบเล่นเวเลสฝึกนานไหมกว่าจะเก่งคำถามแรกผมขอตัดไปก่อนส่วนคำถามที่2เนี่ยถามว่าเล่นนานไหมก็เล่นนานอยู่พอสมควรเลยกว่าจะเก่งเล่นไปประมาณ 800ถึง 1000 เกมได้อะกว่าจะมาเก่งถึงจุดนี้ได้ เวเลสสามารถเล่นได้ทุกตาไหม ไม่นะครับถ้าเจอตัวพิวๆก็ไม่ควรเล่นเวเลสควรออกของลด cooldown กี่ชิ้นครับอย่างขั้นต่ำอย่างน้อยเนี่ยก็ประมาณ 30-40% นะเพราะว่าเวเลสเนี่ยมันต้องใช้ skill ที่ต่อเนื่องอยู่พอสมควรเลยทำไมพี่ถึงชอบเล่นเวเลสครับผมตอบไปแล้วครับแต่ก็มันน่ารักแล้วมันก็เป็นสาวแว่นด้วยพี่ชอบเล่นเวเลสตั้งแต่ตอนไหนครับตั้งแต่ตอนที่ว่ามันเปิดตัวใหม่ๆเลย พี่เล่นเวเลสยังไงให้ได้ที่หนึ่งผมก็เล่นเรื่อยๆเล่นไปจนกว่าผมจะขึ้นที่หนึ่งอ่ะก็ตอนนั้นก็มีหัวเสียกันบ้างแต่ก็เล่นจนขึ้นที่หนึ่งกันได้อ่ะ พี่คิดยังไงกับการเป็น main เวเลสครับคือที่ผมเป็น main เวเลสได้เนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยที่ผมชอบตัวมันอย่างแรกเลยคือตัวมันเด่นในเรื่องของ passive skill อะไรพวกเนี้ยแล้วก็มันก็เป็นสาวแว่นที่น่ารักมากๆกินข้าวหรือยังครับแล้วกินกับอะไรผมยังไม่ได้กินนะเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนดีกว่า พี่นนท์คิดว่าเวเลสได้ buff พี่คิดว่าเวเลสควรจะ buff อะไรดีครับ <laughs> สิ่งที่ผมคิดอย่างแรกเลยคือตัดเลือดไม่มีผลกับเวเลสเอาให้แบบเวเลสดูดเลือด 100% เลยแต่นั่นก็เป็นแค่ความฝันนะครับเพราะว่าเอาจริงมันก็แค่นี้มันก็โกงละ อยากรู้ว่า rune เวเลสของพี่ใช้อะไรบ้างครับ rune ที่ผมใช้หลักๆก็จะเป็น Awake 10 Spirit 10 Dragon Crown 10 ส่วนอีก rune นึงก็จะเป็น Awake 5 Onslaught 5 Spirit 10 Dragon Crown 10 ผมมีคำถามเดียว โอ้เดี๋ยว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 ข้อเดียวแต่ข้อย่อยเต็มเลยโอ้ขอผ่านแล้วกัน เย่ พี่คิดยังไงกับ GM ที่ไม่เพิ่ม skill เวเลสเข้ามาสักที พี่ชอบเล่นเวเลสตำแหน่งไหนมากที่สุดทำไมถึงชอบตำแหน่งป่าเลยครับเพราะว่า damage มันแรงเล่นยังไงให้แบกทีมได้ครับเล่นให้เก่ง พี่หล่อไหมครับแล้วอายุเท่าไหร่ใช่ครับผมหน้าตาดีมากแล้วก็อายุ18ด้วยเวเลสน่ารักครับใช่ครับเวเลสมันน่ารักพอมันใส่แว่นความน่ารักก็เพิ่มขึ้นแบบ 300% เลยเสียงเหมือนพี่นนท์จังครับใช่ครับเสียงผมเหมือนพี่นนท์เพราะว่าผมกินพี่นนท์เข้าไปแล้ว spell ไหนที่พี่ชอบใช้กับเวเลสมากที่สุด Sprint ครับ ทำไมผมเชิญพี่พี่ไม่เคยเล่นกับผมเลยครับ ผมหยิ่งครับ พี่ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ถึงจะเป็นเวเลสเม็ดทองครับ ผมใช้เวลาประมาณ 3 เดือนครับ พี่เคยคิดจะ cast เกมอื่นๆ นอกจากเกม RoV บ้างไหมครับ ก็เกมที่ผมกำลังจะ cast ในเร็วๆนี้ก็จะเป็นเกม Minecraft กับ RoV เนี่ยสลับคู่กันไปนะครับ พี่นนท์ชื่ออะไรครับ แล้วเล่นตัวอื่นเป็นไหมครับ เออ ก็บอกอยู่นะว่าผมชื่อนนท์โอ้ถามว่าเล่นตัวอื่นเป็นไหม ก็เล่นได้อยู่ก็ถือว่าไม่แย่นะ ก็โอเคอยู่ อยากรู้ว่าทำไมถึงชอบเล่นเวเลสเพราะส่วนมากเห็นผู้ชายชอบเล่นฟอร์เรน ฟอร์เรนผมเล่นไม่เป็นนะ เพราะว่ามันเล่นยาก คือแผ่นนี้คือผมปล่อยไป 3-4 ซีซั่นแล้วไม่ได้เล่นมานานละ ก่อนที่พี่จะเป็น main off พี่เป็น main อะไรมาก่อน ผมเล่นหลายตำแหน่งเนี่ยไม่ได้เล่นแค่ off แต่ว่าผมเล่นหลายตำแหน่งเลย เล่น carry เล่น roam เล่น off เล่นป่า ทำ YouTube ได้ยังไง เริ่มจากอะไรใช้งบกี่บาทซื้ออะไรบ้าง แรกๆผมก็ทำ YouTube โดยที่ผมไม่ได้ทำแบบตั้งใจนะ ผมก็แค่พูดนิดๆหน่อยๆแล้วก็ทำ gameplay แล้วก็เปิดเสียงเพลงไปเลยแค่นี้เอง แล้วก็หลังๆเนี่ยผมก็ได้ซื้อไมค์ซื้อ หูฟังติดไมค์เนี่ยได้มาพูดให้มันมีเสียงที่จะชัดเด่นมากขึ้นนะครับ ถ้าถามว่าซื้ออะไรมั่งก็ซื้อหูฟังแล้วก็ซื้อโทรศัพท์แค่นี้เอง ก็รวมๆแล้วเสียไปประมาณ 30,000 กว่าบาทโดยประมาณนะพี่หล่อไหม ใช่ครับผมหล่อแล้วผมก็หน้าตาดีด้วย โอเคก็ในสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้กันก็ในสำหรับคลิปหน้านะครับ ก็จะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามรับชมไว้กันด้วยครับ ซึ่งบางคำถามเนี่ยผมก็ไม่ได้หยิบมาตอบนะครับ เพราะว่า มันเยอะไป ตั้งมาที3-4คำถามมันก็เยอะไป แต่มันก็ได้มีคำถามเกรียนๆเข้ามาถามผมนะครับ ก็เป็นคำถามที่แบบว่าแม่งเป็น10กว่าข้อเลย โอ้ก็เป็นคำถามที่แบบว่าโคตรจะปวดสมองเลย โอเคนะครับก็เอาเป็นว่าในสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วกัน ก็ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมตั้งเป้าหมายไว้ที่ 20,000 sub นะครับ แล้วผมเนี่ยก็อยากไปถึง 20,000 sub ด้วยนะครับ ก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเค ก็ในสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วกัน ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน